<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง ทางฝั่งไทยถ้าส่วนใหญ่เนาะ เคยเห็นกันบ่จ๊ะแอปเปิล เคยเห็นแอปเปิลธรรมดาเคยเห็นอยู่นี่คือแอปเปิลธรรมดา คล้ายๆวอชิงตันนะมันขึ้นตามสวน มันเป็นฤดูเป็นหน้าหน้าร้อนจะขึ้นเยอะ หน้าร้อนจะขึ้นเยอะแอปเปิลเนี่ยที่สวีเดนเนี่ย ที่นี่สวีเดนเด้อไปเก็บแอปเปิลกินกันเด้อ แอปเปิลหลายหลายถูกไม่ห่างก็ถูกแต่ถ้าเกิดเขาขาย รสชาติอร่อยอร่อย ส่วนแอปเปิลนี่เคยเห็นกันบ่จ๊ะเคยเห็นกันไหม แอปเปิลพุทราจ้ะที่นี่เขาเรียก เป็นแอปเปิลจิ๋ว นะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ